สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับ เพื่อนๆเคยเข้าไปเล่น map ใด map หนึ่งไหมฮะ แล้วปรากฏว่าโมเดลตัวละครที่เราสร้างไว้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ เป็นแบบที่ map เขาเซตไว้นะครับ ซึ่งวันนี้นี่แหละนะครับ เราจะมาทำแบบนั้นกันนะฮะ คือเราจะมาสร้างโมเดลตัวละครของเราเองนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยอันนี้เป็นแบบเดิมนะ ที่ปกติเวลาเราเข้า map แล้วเนี่ยมันจะเป็นโมเดลของผู้เล่นคนนั้นใช่ไหมแต่เราไม่เอาเว้ย เราจะให้มันเป็นโมเดลที่เราสร้างขึ้นมาของ map เราเท่านั้นนะฮะ ซึ่งมีวิธีการที่เรียกได้ว่าต้องใส่ใจพอสมควรนะฮะ ถึงจะเข้าใจนะ แต่ก็ไม่ยากนะฮะ โดยวันนี้เราจะไม่เขียน Script ด้วยนะ เออทำแบบ pure ๆเลยนะฮะ เอาล่ะนะครับ อันดับแรกเราจะสร้างโมเดลขึ้นมาก่อนนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่เน้นความสวยงามนะ แต่เราจะเน้นชิ้นส่วนที่มันสำคัญที่มันต้องมีในโมเดลนั้น ที่มันจะทำให้ตัวละครมันเคลื่อนไหวได้นะฮะ โดยตอนนี้ผมสร้าง part ขึ้นมาสอง part นะฮะ แล้วผมจะสร้างอีก part หนึ่งขึ้นมานะครับเนี่ยตรงตัวตรงตัวตรงนี้นะฮะ ให้เรามาคลิกขวาแล้วเรากด duplicate นะฮะ หรือคือกด Ctrl D นะฮะ มันจะทำการสร้าง part ที่มันทับ part เดิมเลยนะฮะ ซ้อนอยู่ด้วยกันนะฮะ เนี่ยจริงๆมันมีทั้งหมดสาม part แล้วตอนนี้นะฮะ เนี่ยมันมีซ้อนอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมกดย้อนกลับไปนะครับ อ่านี่นะฮะ มีทั้งหมดสาม part นะครับที่เป็นชิ้นส่วนสำคัญตอนนี้นะฮะ ซึ่งไอ้ part ที่ซ้อนอยู่ด้านในเนี่ยนะครับ part ที่สามเนี่ยนะครับ เราจะตั้งชื่อว่า humanoid root part นะฮะ ทำไมเราต้องตั้งชื่อนี้ฮะ เพราะว่าเวลาที่เรากด play เกมเนี่ยนะครับตัว Roblox Studio เนี่ยมันจะทำการสร้าง Script ของตัวละครเราเนี่ย Script animate ขึ้นมานะฮะ ซึ่ง Script animate เนี่ยมันเซตค่าตัวแปรไปแล้วว่าให้มันมา run กับ humanoid root part นะฮะ อ่ะ part ที่สองก็ตั้งว่า head นะฮะ ก็คือหัวหัวข้างบนเนี่ย ส่วน part นี้นะฮะก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะฮะ ตั้งว่า torso นะฮะ หรือคือตัวของมันนะฮะ จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะฮะ มี torso head แล้วก็ humanoid root part นะฮะ ซึ่งผมคิดไว้แล้วว่าตัวเนี้ยมันคือเป็ด <laughs> โอเค คิดว่ามันคือเป็ดแล้วกันนะฮะ ทีนี้เราก็ทำการกรุ๊ปเจ้า part สามส่วนนี้นะฮะ อ่ากรุ๊ปเป็นโมเดลนะฮะ กดตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะ เป็นโมเดล อ่า เรียบร้อยนะฮะ ส่วนโมเดลตัวนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะฮะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ผมจะตั้งชื่อว่า duck แล้วกันนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเอาไปใช้งานเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนชื่ออยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ตั้งเป็นอะไรก่อนก็ได้นะฮะ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูใน property ของโมเดลเรานะฮะ ที่เราตั้งเมื่อกี้ มาดูตรงนี้ฮะ primary part ตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาคลิกตรงช่องว่างตรงนี้นะฮะ เพื่อที่เราจะเซต primary part ของโมเดลนี้นะฮะ ว่าจะให้มันไปติดกับตัวไหน เราก็ไปเซตใส่ humanoid root part นะฮะ นี่นะครับ โอเคนะ แบบนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็มาบวก humanoid เข้าไปนะฮะรูปคนแบบนี้นะครับ เข้าไปในโมเดลของเรานะฮะ ซึ่งไอ้เจ้า humanoid ตัวนี้มีความสำคัญอะไรนะฮะ ใครที่ติดตามช่องผมมาแล้วทำสคริปต์เกี่ยวกับพวก humanoid ก็จะรู้แล้วนะฮะว่าไอ้ humanoid พวกนี้เนี่ยนะครับมันมีไว้กำหนดค่าสถานะของตัวละครเรานั่นแหละนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่าความสูงหรือพลังในการกระโดดความเร็วในการวิ่งต่างๆนะฮะ แต่ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็คือ hip height นะฮะ ปกติมันเป็นศูนย์ก็คือเวลาเริ่มมามันจะติดกับพื้นดินนะฮะ แต่ผมเปลี่ยนเป็น ห้า คือให้มันลอยเหนือพื้นนิดนึง เพราะมันเป็นเป็ดลอยได้นะฮะ โอเค walk speed ก็เปลี่ยนเป็น สิบสอง แล้วกัน เพราะว่ามันรู้สึกว่าเป็ดมันจะเร็วไม่ได้นะ มันเร็วเกินไปนะฮะ โอเค นะครับ ทีนี้เราก็ใส่สีได้ตามที่ชอบเลย แน่นอนเป็ดในการ์ตูนมันก็ต้องสีเหลืองใช่ไหมฮะ ใส่มันครบสาม part นะฮะโอเคครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ มีอีกนิดนึงก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีชื่อโมเดลเราขึ้นมาใช่ไหม เราปิดได้นะฮะ เข้ามาปิดใน Humanoid นะครับ เนี่ยตรง Display ตรงนี้นะฮะ มันเป็น Viewer ใช่ไหม ถ้าจะปิดก็เปลี่ยนเป็น None นะฮะ แค่นั้นเองนะครับ นี่นะฮะ ง่ายๆ เอาละนะฮะ ไปกันต่อนะครับ ทีนี้ในขั้นตอนต่อมาก็คือเรามาลอง test กันดูก่อนนะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะ แต่ให้เรา Copy โมเดล duck ของเรานะฮะ เราจะมาบอกว่าวิธีการที่เราจะเซตให้มันเป็นโมเดลเริ่มต้นของ map เราทำยังไงนะ เนี่ยมาที่ starter player นะฮะ แล้วเราก็ place into นะฮะ หรือคือวางโมเดล duck ของเราเข้าไปนะฮะ เปลี่ยนชื่อครับ ต้องเปลี่ยนชื่อเท่านั้นนะฮะ เปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะครับ ก็คือ starter character นะฮะ ต้องเป็นคำนี้เท่านั้น ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแบบนี้เท่านั้นนะฮะ ถามว่าทำไมต้องแบบนี้ก็เพราะว่า Script หลักของ Roblox Studio มันเซตมาแบบนี้ฮะ เลือกเอาว่าจะเปลี่ยนชื่อตาม Script หรือว่าจะเปลี่ยน Script ให้มันตามชื่อเรานะฮะ อ่า เรามาเปลี่ยนชื่อตาม Script ง่ายกว่านะฮะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้เมื่อเวลาเรากด play เนี่ย มันจะดึงเอาโมเดลตรงนี้เนี่ยนะครับ มาใช้เป็นโมเดลเรานะ ซึ่งไอ้โมเดล duck เราก็อย่าเพิ่งลบนะ เดี๋ยวเราจะได้มาแก้อยู่นะฮะ กด play ดูฮะ ไปไหนฮะ โอ้โหสำเร็จก็บ้า <laughs> แล้วไม่ใช่ยังไม่เสร็จเลยดูดิ เนี่ยเริ่มมามันได้นะ มันเดินได้แล้วแต่มันแตกนะฮะ ดูดิ โมเดลมันพังนะฮะทำไมอ่ะเราไม่ได้กด anchor หรอ ไม่ใช่กด anchor ไม่ได้ ไม่งั้นมันจะเดินไม่ได้นะฮะ โอเค ตรงนี้ลบไปนะฮะ กลับมาแก้ที่โมเดล duck เราก่อนนะฮะ แล้วค่อยเอาไปใส่ใหม่นะ เราต้องมาทำการยึดมันก่อนนะ อ่า ให้มันติดกันนะฮะ คือไอ้พวกหัวกับตัวกับ humanoid รูปพาเนี่ย ใช้ plugin ตัวนี้นะฮะ ก็คือ Edit Rig นะฮะ ตัวนี้แนะนำเลยฟรีและก็ง่ายนะฮะ อ่า คลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องงงนะ เดี๋ยวพาทำง่ายๆนะครับ อ่า ทีนี้เราจะต้องมายึด สองส่วนนะฮะ ก็คือ torso มาคลิกที่ torso ก่อนนะฮะ จากนั้นกดปุ่ม Control ในคีย์บอร์ดค้างไว้นะฮะ แล้วมาคลิกที่ Head นะฮะ ต้องคลิกที่ torso ก่อนเท่านั้น เพราะมันจะเรียงลำดับด้วยนะฮะ มากด Create Joint ครับ ตรงนี้นะฮะ มันจะสร้าง Joint ของ Head ไว้ที่ torso โอเค เดี๋ยวสร้างอีกจอยหนึ่งนะฮะ มาคลิกที่ Humanoid Root Part นะฮะ แล้วจากนั้น Control แล้วคลิกที่ Torso เป็นอันดับที่สองนะฮะ กดสร้างจอยครับ มันจะสร้างจอย Torso ไว้ใน Humanoid Root Part ครับ ตอนนี้มันเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มันจะไม่หลุดแบบเมื่อกี้แล้ว และทีนี้เราก็ Copy โมเดลนะฮะ Duck นะฮะของเรา อ่า ไปใส่เหมือนเดิมเลยนะฮะ เพราะเราออกมาแก้เฉย วางลงไปตั้งชื่อมันนะครับ เป็น Starter Character นะฮะ โอเคนะครับ ที่ผมไม่ตัดไอ้ตรงที่ผมทำผิดทำพลาดไปก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนเห็นว่าการทำโมเดลอะไรหรือ Script อะไรต่างๆเนี่ยฮะ อย่างหนึ่งเนี่ยระบบต่างๆเนี่ยนะฮะ เราต้องลองผิดลองถูกหลายครั้งนะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เห็นปัญหาเนี่ย บางทีเราไปทดลองทำจริงอ้าวช่องเขาไม่ได้สอนเลยว่าเจอปัญหานี้แก้ยังไงนะ เนี่ยเราต้องทดลองนะฮะ จากนั้นเราก็จะสำเร็จก็บ้าแล้วล่ะครับ มันเดินผิดทางครับพี่น้อง เห็นไหมเราเดินไปข้างหน้าแต่มันเอาตัวสไลด์ไปนะฮะ นี่มันเป็ดนะฮะไม่ใช่ปู มันจะเดินแบบนี้ไม่ได้ โอเค stop ออกมานะครับ อ่า จากนั้นลบทิ้งไปครับ กลับมาแก้ที่โมเดล duck เรานะฮะทำไมมันเดินเอียง เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะ มันผิดพลาดที่ตรงนี้นะฮะ ที่ humanoid root part ตรงนี้นะครับ อ่า คลิกที่ humanoid root part นะฮะ จากนั้นหมุนครับ หมุน อ่า หมุนให้มันเป็นแนวนี้ หมุนแล้วเราก็ใช้สเกลนะครับในการยุบด้านข้างที่มันเกินเข้ามานะครับ กด Control ค้างไว้ด้วยนะฮะ มันจะได้ยุบทั้งสองฝั่งเท่ากัน หรือขยายทั้งสองฝั่งเท่ากันนะฮะ แบบนี้นะฮะ โอเค เหมือนเดิมนะครับ Copy มันมา อันนี้ผมกด Ctrl C นะ อ่า แล้วก็วางลงไป Paste into นะฮะ เปลี่ยนชื่อเป็น Starter Character นะฮะ พูดจนเหนื่อยแล้ว โอเค กด Play นะฮะ เดินกลับหลังครับ โอ้โหปรบมือ <laughs> อ่ะโอเค ใกล้สำเร็จแล้ว มันผิดพลาด ไม่เป็นไร เพราะเมื่อกี้เราหมุนองศาผิดนะฮะ เมื่อมันหมุนกลับหลังแสดงว่าเราต้องหมุนกลับขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมครับ อ่า หมุนกลับขึ้นไปนะฮะ นี่ในทิศทางตรงกันข้าม แค่นั้นเองนะฮะ ไม่ต้องขยายด้วย เพราะมันหมุนกลับไปตรงกันข้ามนั้นพอดีกันนะฮะ จากนั้นก็ Copy ครับ Paste into ฮะ วางลงไปใน Starter Player เปลี่ยนชื่อเป็น Starter Character นะฮะ โอ้โห อันนี้ทำบ่อยจนจำได้หมดแล้วแหละนะฮะ กด play ครับ สำเร็จแล้วฮะ โอเคครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเนี่ย กด W เดินหน้า กด D เลี้ยวขวา กด A เลี้ยวซ้าย กด Space Bar กระโดดนะ ได้ตามปกติเลยนะฮะ อ่า นะฮะ เข้ามาดูในโมเดลของเราหน่อยนะ เห็นไหมเนี่ย โมเดลชื่อเราแต่มันเปลี่ยนเป็นเป็ดไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็มาตั้งได้ใน Humanoid นะฮะ แต่ว่าตั้งตรงเนี้ยในโหมด Play เนี่ย ตั้งเสร็จแล้วมันจะหายนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลองตั้งแล้วเราก็จดไว้ก่อนก็ได้นะฮะ เมื่อเวลาเรากด stop ออกไปแล้วค่อยไปแก้ใน Humanoid ของเรานะฮะ โอเคนะฮะเนี่ยเห็นไหม อ่าซึ่งไอ้การควบคุมการเดินการกระโดดอะไรต่างๆเนี่ยสคริปต์ที่มันทำงานอยู่ตอนนี้ก็คือสคริปต์ local animate ตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันจะ generate หรือสร้างขึ้นมาให้เราเอง ถ้าเกิดว่าเราโมเดลมาใส่ใน starter player นะฮะ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเขียน Script เลยง่ายๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเราอยากให้มันเสียงเดินมันเปลี่ยนหรืออะไรมันเปลี่ยนเราก็ต้องเขียน Script นะฮะ เอาละนะครับ ถามว่าคลิปนี้มันมีความสำคัญยังไงนะสำคัญมากๆเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนจะทำตามคลิปต่อไปก็คือคลิปต่อไปผมจะสร้างเป็น enemy หรือคือเป็นศัตรูที่เป็น เอ ไอ นะที่มันจะเดินมาโจมตีเราเองแบบอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็มีการสร้าง Animation การเดินนะฮะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ต้องได้พื้นฐานจากคลิปนี้ แล้วก็ต้องได้พื้นฐานจากคลิป ที่ทำ Animation ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำ Animation ไม่เป็น สร้างหรือว่าเขียน Script การเรียกใช้ Animation ไม่เป็นก็กลับไปดูนะครับ กลับไปดูด้วยนะครับ เราก็จะได้ไปพร้อมกันได้นะฮะเอาล่ะฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาสร้างศัตรูแบบ เอ ไอ กันนะครับสำหรับวันนี้สอนพ่อเล่นคอมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ